สวัสดีพี่น้องกล้องปกป้องไปวันตาวันไทยตรงมุมทุกแก่ พบกับ ช่องไอ้ส้มไหมไทยมีแห้งมีแห้งเต้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็น วันที่ 15 เมษายน 2567เด้อ
ไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนอยู่นู่นครับนู่นขี่อูอยู่คนเดียวเอาผมมีแนวกินพี่น้องมา โอ้เฮียเหรอโอ้ ปลาตะกะแตน ไข่ไข่ ไข่แท้ไข่ว่าเด้อ แตน ว่า แตนไข่ ครับต้นคูณอยู่หน้าบ้านงามๆแล้ว ว่ากินเนี่ยเนาะ ไงเนาะ ครับขอจังเลยลูก
เย้
เยี่ยม
เอ๊ เอ๊
ไข่ครับแตนไข่ แล้วไปใส่หัวเราไร แรงเขาออกไปเล่นน้ำ
อยากพ่ออยากเล่นน้ำได้ไหม
เอาหน่า
What the hell?
เสียบนะ ว่าทอดกรอบๆ แต่รสดี เอาสวัสดีพี่น้องขอบคุณ ผู้ติดตามรับชม ต้องไปใต้ขอบคุณหลายๆขอบคุณขอให้ สงกรานต์ปีนี้ม่วนๆ ไปได้ก็เดินทางไปได้ก็ตลอดปลอดภัย เนาะ FC ส่งไปไทย ขอบคุณสำหรับการ รับชมการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องไอ้สมไทยมีแห้งมีแห้งแต้วเลยเด้อพี่น้องเด้อมีแห้งมีแห้งเต้า ขอบคุณขอบคุณ FC สวัสดีครับเดี๋ยวแม่นมาเยี่ยมดันเอาพูดอะไรนะครับเอาอย่างนี้สิ โอเค <laughs> วันนี้พี่น้องงงไปยังมาเลี้ยงวันนี้เขามาเล่น สงกรานต์หนองคายบ่ได้ไทยมึงหนูมีคนไทยมึงไงตอนนี้ฮอดวัด จอมมณีมาหา หลวงลุงมาส่งน้ำหลวงลุงก่อนว่าจะไปเล่นน้ำต่อ เล่นมาหลังรถบ่มีคนนั่น ถ่ายวิดีโอให้ วัดจอมมณีหนองคาย ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว มี หลวงปู่พุทธ พระพุทธ มหา มณีเชษฐา สร้าง มหาหลวง ลุง วัด ตะกี้วัดนี่เป็นวัดที่บูมมาก พอมีหาดจอมมณี ใส่ก็ไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้เรา เราเล่น มาตั้งแต่บ้านสักคุนู่นน่ะ เรามาดูโอท็อปไหมไทยดิ โอท็อปไหมไทยก็มาแวะลุงที่เปียกเหมือนโอท็อปนะ โอท็อปเป็นไง เรามายืนคู่กันที่พี่กับน้องอ่ะ พ่อจะถ่ายรูปให้เอา รถไฟข้ามมาจากประเทศลาวนู่นนู่นนู่นวิ่งลงสะพานลอยไปแล้วโอ้วิ่งลง
ฉันไม่เคยไปเลย
นู่นน่ะวิ่งทางนั่นน่ะข้างกุดน่ะเห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหมมาจากประเทศลาวนั่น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 
ไปเข้าไป พามาดูในวัดนะคะ
แขนกับลุงลุง แขนรถว่าท่านลุงลุงว่า ไปผูกแขนกับลุงลุงโอท็อปไป กันต่อครับที่เมืองหนองคายนะครับเจอกันครับสงกรานต์ปีนี้เย้ อยู่ไหนปะโคเล่นหนองคายจากหนองคายเหรอโอ้ดูเล่นเพียบเลยโอ้โห ปะโคปะโคปะโคหนาเซเว่นปะโค ออกตัวที่ออกจากหนองคายมาได้ เล่นยังมั่นเลย เอาเต้นโชว์เต้นโชว์ โอ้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  here we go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  โอ้โอ้โอ้ เออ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  โอ้เล่นน้ำกันม่วนหลายปีนี่ ดูดิลูกชายอ่ะ เออโอโอ โอ้ ปะโค ปะโค พุ้นน่ะ สาดกันอย่างมันอย่างม่วนเลยพุ้นน่ะ โอ้ เท่าที่ออกจากหนองคายมาได้ เขาเจ้าเล่นม่วนกุ๊บเลย บ่มีจังหวะได้ถ่าย พู้นยาวเหยียดเลยพุ้น ขนาดอยู่ปะโคสิเข้าท่าบ่อเด้นี่ โอ้ สิไปเวียงคุก นี่แก๊งเฮา น้ำใส่หลังรถเป็นไงแก๊งเฮา โอเค เอาเต้นโชว์ ฟ้าใส เต้นโชว์ โอ้ย